เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะที่กสทช.จะแจกคูปองล็อตแรกกว่า สิบเอ็ด ล้านใบใน สี่ จังหวัดนำร่อง ถึงแม้ว่าคูปองทีวีดิจิตอลนั้นจะเป็นความหวังว่าจะช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมโทรทัศน์ได้ แต่ปัจจุบันผู้ชมก็มีทางเลือกมากมายค่ะในการที่จะรับชมทีวีได้หลายช่องทาง เพราะฉะนั้นการแจกคูปองสนับสนุนผ่านงบประมาณของรัฐก็อาจจะไม่ใช่คำตอบในการพัฒนาอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอล โดยเฉพาะที่สำคัญนะคะเวลานี้ก็ยังไม่มีการประกาศแผนที่ชัดเจนต่อสาธารณะในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน ติดตามจากคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
เนื้อหารายการทีวีผู้ชมติดตามได้หลายช่องทางทั้งทีวีดาวเทียมทีวีบอกรับสมาชิกผ่านสมาร์ทโฟนและการดูทีวีผ่านโทรทัศน์แบบเดิมเพราะกสทช.บังคับให้ต้องนำทุกช่องทางนำเสนอช่องรายการดิจิตอลเหล่านี้ คูปองกว่า ยี่สิบสอง ล้านใบอาจมีประชาชนนำไปใช้จริงไม่ครบทั้งหมด
ของเมืองไทยเนี่ยเราดูดาวเทียมบ้างดูเรื่องภาคพื้นดินบ้างเคเบิลอะไรผสมกันเนี่ยผมคิดว่าสมมติเรา ส่งไป ร้อยชิ้นเนี่ยว่าคนที่ใช้จริงๆโดยเฉลี่ยนะน่าจะใช้ ประมาณสักไม่น่าเกินหกสิบเจ็ดสิบนะ มันจะเหลือประมาณสักผมเดานะตอนนี้นะคือเราเราจะใช้เยอะขนาดแต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นคูปองมันมีความมูลค่าเยอะเนี่ยผมมันใช้มันก็จะ อัตราการใช้เยอะขึ้นด้วย
ผู้ประกอบการธุรกิจสื่อจำนวนหนึ่งเห็นว่าคูปองช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลได้เพราะครัวเรือนเกือบร้อยละสี่สิบยังคงดูช่องรายการทีวีปกติแบบเดิมหกช่องคาดว่ากลุ่มนี้จึงเป็นเป้าหมายหลักใช้คูปอง แต่อีกกว่าร้อยละหกสิบที่รับชมระบบดิจิตอลได้แล้วอาจใช้คูปองเพื่อเงื่อนไขการซื้อทีวีใหม่มากกว่าแลกกล่องทีวีดิจิตอล ผลวิจัย เอ ซี Nielsen พบว่าปัจจุบันมีประชาชนสนใจดูช่องดิจิตอลเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสองตั้งแต่เริ่มออกอากาศ ยี่สิบสี่ ช่องเมื่อ สาม เดือนก่อน
เดิมถ้ามีกล่องดาวเทียมเนี่ย ต้องแข่งแข่งขันกันยี่สิบแข่งขันทั้งหมดสองร้อยกว่าช่อง ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้อยู่บนแพลตฟอร์มภาคพื้นดินเนี่ยแข่งกันยี่สิบสี่ช่อง โอกาสที่จะ ได้สัดส่วนของเงินโฆษณาที่เป็นก้อนใหญ่เลยมีประมาณ เจ็ดแปด หมื่นล้านบาท
ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกลายเป็นข้อถกเถียงของคนในวงการทีวีเรื่องส่วนลดของราคาคูปองที่ยังไม่ได้ข้อสรุประหว่างราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทหรือข้อเสนอใหม่ หนึ่งพัน บาท ผู้ประกอบการสื่อรวมถึงผู้ผลิตกล่องขายมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
รูปแบบที่หนึ่งก็คือว่าทำให้ได้ตามมูลค่าคูปอง อันที่สองก็คือ ต้องมีบวก มีมีเขาเรียกอะไรบวกเงินด้วยแลกซื้อใช้คำแลกซื้อ ถ้าได้ตามมูลค่าของคูปองเองเนี่ย ก็ต้องลดสเปค ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ มาตรฐานของกสทช.ครับ
เห็นว่าหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย ถ้า คุณหาหมายถึงว่า ราคาที่จำหน่ายเนี่ยก็เป็นราคาที่บริษัททั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนแล้วก็มีกำไรแล้วนะคะจากจากการทำข้อมูลของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ
ถึงแม้ว่าจะแจกคูปองแล้วเนี่ย เราไม่แน่ใจว่า คนจะกระตือรือร้น เอาคูปองไปแลกกล่องหรือเปล่า ส่งเป็นไปรษณีย์ไปที่บ้าน ถ้าคนไม่ไม่อยากดูทีวีดิจิตอลไม่เข้าใจทีวีดิจิตอล เขาไม่เอาไปแลกอันนี้ก็เสียของ
แต่ข้อถกเถียงราคาคูปองแม้ในวงการยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดแต่ในความเห็นผู้บริโภครายการโทรทัศน์ตั้งคำถามว่าไม่เข้าใจไม่ทราบว่าการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิตอลได้อะไร
มันไม่มีรายละเอียดเราก็งงๆเหมือนกันไม่รู้จะไปถามกับใคร <laughs> ดูได้แต่ทีวีเพราะเราก็อยู่แต่บ้านแต่บ้านและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่มีจานดำไม่มีอะไรดูแต่ก้างปลาแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าต้องมาเสียบ เราก็ยังงงๆอยู่ว่าถ้าหากว่าเสียบแล้วถ้าเกิดมันไม่ติดใครจะมาแก้ไขให้เราอะ
ก็อยากจะให้มา มาแบบมาแลมากระจายข่าวสารให้กับประชาชนรู้รู้รู้เร็วรู้ไวกว่านี้ รู้แต่จากโทรทัศน์เหมือนกันถ้าเราไม่ได้ดูก็คือไม่รู้
การช่วยสนับสนุนเรื่องการติดตั้ง
เงื่อนไขส่วนลดราคาคูปองทีวีดิจิตอลผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนัดคุยกันหลายครั้งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา
การช่วยสนับสนุนเรื่องการกันสินค้าอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ อันหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วยเลย
รวมทั้งกสทช.
แล้วก็คิดว่าขอให้บริษัทเลิกทำคือการ
ต้องกลับไปทบทวนทำประชาพิจารณ์รับฟังความเห็นหลายเวที
เอาสำเนาบัตรประชาชนของผู้บริโภค
และส่งให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พิจารณาสุดท้าย
ไปนะฮะซึ่งเรียนคิดว่า ถ้ายังมีพฤติการเนี่ยก็อยากให้กสทชจัดการเด็ดขาดโดยเฉพาะการเอาสำเนาบัตรประชาชนเพราะนั่นหมายความว่ามันเท่ากับว่าคุณก็เอาบัตรประชาชนเข้าไป
และล่าสุดวันนี้ คสช. ยังไม่สรุปราคาส่วนลดคูปองว่าหกร้อยเก้าสิบบาทหรือหนึ่งพันบาท แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการแจกคูปองล่าช้ากระทบต้นทุนทั้งผู้ประกอบการวงการโทรทัศน์และผู้ประกอบการขายกล่องทีวีดิจิตอล
นะฮะการเอาสำเนาบัตรประชาชนไม่ที่รับรองสำเนาเนี่ย ไม่แตกต่างจากการ ยึดสำเนาบัตรประชาชนเข้าไปนะฮะก็ก็เรียกว่าส่วนนี้เนี่ยก็ขอให้เริ่มดำเนินการเพราะฉะนั้นเน้นขอขอขอเรียนว่าเรื่องร้องเรียนที่เข้า
Phattraporn Tanngam ไทยพีบีเอสรายงาน